สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อบทวิเคราะห์เนื้อเรื่อง Max Payne สาม กันครับ กับบทที่ เก้า และแล้วฉันก็มาอยู่ที่นี่อีกครั้ง ณครึ่งทางของโลก
สวัสดีค่ะ บทนี้เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ของเรื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ จากแค่เรื่องบอดี้การ์ดธรรมดาธรรมดานี่กลายเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
คือมันพลิกไปเลยจากแค่เรื่องพัวพันคดีลักพาตัว กลายเป็นการเอ่อเปิดโปงองค์กรชั่วร้ายที่มีแบบรัฐหนุนหลังอยู่
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ สกัดเอาแก่นสำคัญ เหตุการณ์พลิกผัน และก็ประเด็นที่แบบโอ้โหน่ากลัวที่เปิดออกมาในบทนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ความวุ่นวายในสลัมโนวาเอสเปรันซา
ไปจนถึงความจริงระดับองค์กรเลยค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย เปิดบทมาปุ๊บ แม็กซ์ก็เอ่อถูกเหวี่ยงเข้าไปกลางวงปฏิบัติการกวาดล้างสลัมของหน่วย UFE เลยทันที
ใช่ค่ะ บรรยากาศนี่มาเต็มเลย กดดัน โกลาหล วิ่งสู้กันในตรอกแคบๆ ข้ามหลังคาสังกะสี คือมันมันเรียวมาก
การออกแบบฉากนี้สุดยอดจริง ๆ นะครับ มันไม่ใช่แค่ฉากสวยๆ แต่แบบมันเล่า เรื่องในตัวมันเองเลย
I'd heard about these raids.
จริงค่ะ
Rent-a-thugs and lawbreakers sending messages to
การที่เกมบังคับให้ เราแบบบุกเข้าไปใน
Cops are still in charge.
บ้านคน
When they hit the favelas, I came in hard and fast.
เห็นข้าวของกระจัดกระจาย
Then it was fair game.
ร่องรอยชีวิตที่เออมันถูกทำลายไปแล้วอะนะคะ มันตอกย้ำเลยว่านี่ไม่ใช่ปฏิบัติการตำรวจปกติ
แต่มันคือการยึดครองเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกอินไปกับชะตากรรมของชาวบ้านในนั้นด้วย
แล้วแม็กซ์ก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เริ่มเห็นเจ้าหน้าที่ UFE นี่แหละ สังหารพลเรือนมือเปล่าเลย ซึ่งในเกมก็จะมีพวกเอ่อข้อมูลให้เก็บด้วยเกี่ยวกับศพชาวบ้านอะไรพวกนี้
ผมจำคำพูดในใจของแม็กซ์ได้เลย ที่ว่า ไอ้พวกนี้ทำให้ตำรวจนิวยอร์กดูเป็นนักบุญไปเลย คือมันชัดมากว่ามันเกินไปแล้ว
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันปูทางไปสู่การเปิดโปงที่ใหญ่กว่านั้นอีกเอ่อการที่มีเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธเข้ามาถล่มกลางชุมชนเลยเนี่ย
โหดมาก
มันยิ่งตอกย้ำเลยค่ะว่า UFE นี่ใช้อำนาจเกินขอบเขตจริง ๆ มันค่อยๆ บิวให้เราเชื่อว่าองค์กรนี้มันต้องมีอะไรลับลมคมในแน่
แล้วจุดพลิกผันจริง ๆ ก็เรามาถึงตอนที่แม็กซ์ตามรอยไปจนเอ่อไปเจอการคุยกันลับๆ ระหว่าง UFE กับกลุ่มทหาร รับจ้างฝ่าย
Jesus Christ, these bastards weren't playing games.
ขวาที่ชื่อ Crachá Preto
ๆ ซึ่งตอนแรกเหมือนจะเป็นศัตรูกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นึก ว่าเป็นคนละพวก
These were the same paramilitary cops I had seen executing
กันซะอีก
แต่กลาย เป็นว่าอ้าว
tours at the favela kidnapping a party.
สมรู้ร่วมคิดกันเฉย
Nasty business.
เลย
These were the guys Da Silva was worried about?
UFE จับชาวบ้านในสลัมมาส่งให้
Maybe he had a point.
Crachá Preto เพื่อเอาไป
Yeah,
ค้าอวัยวะ
โอ้โห นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของการกวาดล้างสินะครับ
ใช่ค่ะ คือมันสะท้อนสิ่งที่เรียกว่า ร่างกายที่ป่วยไข้ของสังคมอะค่ะ ที่ผู้มีอำนาจมองคนชายขอบ คนจน เป็นแค่ทรัพยากรให้ขูดรีด
การที่เกมมันเชื่อมโยงกับเรื่องมิลิเชียสเนี่ยบราซิลจริง ๆ นี่มันยิ่งทำให้ขนลุกเลยนะ
อืม คือกลุ่มพวกนี้ที่แบบอดีตเจ้าหน้าที่รัฐตั้งขึ้นมา อ้างว่าปราบอาชญากรรม แต่สุดท้ายก็กลายเป็นองค์กรอาชญากรรมซะเอง ค้าอวัยวะนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่น่าเศร้าในตลาดมืด ที่พุ่งเป้าไปที่คนจน
มันเลยทำให้สิ่งที่ UFE ทำในเกมมันดู สมจริงจนน่ากลัวเลยครับ
ใช่ค่ะ มันยกระดับศัตรูไปเลย จากแค่โจรผู้ร้ายธรรมดา กลายเป็นความชั่วร้ายเชิงระบบที่แบบน่ากลัวกว่าเยอะ
แล้วก็มาถึงฉากที่ผมว่าพีคสุดในบทนี้แล้ว การประหาร Marcelo Branco ด้วยวิธีสวมสร้อยคอ
Neck closing นะคะ การเผาทั้งเป็นด้วยยางรถยนต์อ๋อมันโหดร้ายติดตาจริง
มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ การเลือกใช้วิธีนี้
ๆ มีค่ะ อย่างที่ตัวละครดาซิวาอธิบายทีหลัง คือมันเป็นการสร้างสถานการณ์ป้ายสีแก๊งอื่น เพื่อให้ ยู เอส เอฟ มีความชอบธรรมในการเข้ามาจัดการ
อ๋อ เป็น false flag operation สินะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วประวัติศาสตร์ของวิธีนี้เองที่มาจากยุคแบ่งแยกสีผิวในแอฟริกาใต้ มันยิ่งเน้นความเลวทรามของ ยู เอส เอฟ กับ Crachá Preto เข้าไปอีก
เป็นความโหดร้ายที่วางแผนมาอย่างดีเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองจริง ๆ
หลังจากเห็นภาพนั้นแม็กซ์ก็คือเหมือนระเบิดออกมาเลยฟิวส์ขาด
นำไปสู่ฉาก คิว ที อี สู้กับ Milo Rego มือขวาของ Crachá Preto
ฉากนั้นมันดิบมากนะคะ รุนแรง แล้วก็รู้สึกส่วนตัวมากๆ มันต่างจากการยิงกันปกติไปเลย
ใช่ครับ ตรงเนี้ยแหละที่เรียกว่า ludonarrative catharsis หรือการปลดปล่อยอารมณ์ผ่านการเล่น คือมันเปลี่ยนจากยิงไกลๆมาเป็นสู้ประชิดตัว ใช้ คิว ที อี บังคับให้เราลงมือเองเลย
มันเหมือนเรากลายเป็นตัวแทนความโกรธแค้นของแม็กซ์ไปเลยในตอนนั้น
หลังจากจัดการรีโก้ได้ แม็กซ์ก็พาโจวานน่าหนีออกมา
ค่ะ แล้วในฉากสุดท้ายของบท แม็กซ์มองแผลของโจนนาแล้วก็พูดถึงเงาของชีวิตที่สูญเปล่าที่จะตามติดไปตลอดกาล
เป็นโมเมนต์ที่หาได้ยากนะสำหรับตัวละครอย่างแม็กซ์ที่จะเชื่อมโยงบาดแผลตัวเองกับคนอื่นแบบนี้
ใช่ค่ะ การตระหนักถึงบาดแผลร่วมกันตรงเนี้ยมันทำให้เป้าหมายของเขาหลังจากนี้ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่บอดี้การ์ดรับจ้างแล้ว แต่คือการปกป้องผู้รอดชีวิต
ความคลุมเครือทางศีลธรรมมันหายไปหมดเลยศัตรูคือปีศาจชัด
บทนี้ยังเป็นจุดที่เรียกว่าเกิด Ludo Narrative Consonance ด้วยค่ะ คือความสอดคล้องกันระหว่างเรื่องเล่ากับการเล่นเกม
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
คือปกติในซีรีส์นี้ ความรู้สึกข้างในของแม็กซ์อย่างเช่น ความเศร้า ความเกลียดตัวเอง มันจะดูขัดขัดกับการกระทำในเกมที่เราแบบยิงคนเป็นว่าเล่นใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับครับ มีคนพูดถึงประเด็นนี้บ่อย
แต่ในบทนี้แหละค่ะ ความโกรธแค้นอันชอบธรรมของแม็กซ์มันสอดคล้องกับการกระทำรุนแรงที่เราในฐานะผู้เล่นทำพอดีเป๊ะเลย มันเลยไม่รู้สึกขัดแย้งกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก สรุปก็คือบทที่ เก้า นี่มันเปลี่ยนเกมไปเลยจริง ๆ นะครับ ทั้งในแง่ศีลธรรม เปิดโปงความชั่วร้ายระดับโครงสร้าง
แล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับการล้างแค้นแบบถึงเลือดถึงเนื้อของแม็กซ์หลังจากนี้
แก่นสำคัญจริง ๆ ก็คือ เกมมันไม่ได้ให้เราสู้กับโจรธรรมดา
แต่มันกำลังวิพากษ์สังคมที่ป่วยไข้ ที่คนมีอำนาจขูดรีดคนที่อยู่ล่างสุด มองสลัมกับผู้คนในนั้นเป็นแค่ทรัพย์สัตว์ที่ใช้แล้วทิ้งอะค่ะ
ครับผม แล้วก็ขอทิ้งท้ายชวนคิดกันนิดหนึ่งนะครับว่า การที่เกมเอ่อบังคับให้เราต้องเป็นทั้งพยาน แล้วก็เป็นคนลงมือในเหตุการณ์ที่มันรุนแรงสุดขีดขนาดนี้ มันส่งผลต่อความรู้สึกหรือมุมมองที่เรามีต่อตัวละครแม็กซ์เพนและก็โลกอันมืดมนที่เขาเผชิญอยู่ยังไงบ้าง